นุชรู้ไหม เวลาที่นุชขู่จะเอาเราไปปล่อยวัดอ่ะ เราไม่ตลกเลยนะ เห็นแบบนี้เราก็มีความรู้สึกนะนุช
โอ้ โอ้โอ้โอ้นุชแค่พูดเล่น โกรธเหรอ
ป่ะเราแค่รู้สึกอนาจใจนะขู่จะเอาไปปล่อยวัดทีไรไม่เห็นปล่อยสักที แถมยังเปหนักทั้งเปียกทั้งเลียทั้งเม็ดกล่องเล่นคอนโดเครื่องฟอกอากาศบ้านติดแอร์แหมแหมแหมทำมาขู่จะเอาเราไปปล่อยวัด มีแต่เรานี่แหละที่จะเอานุชไปปล่อยวัดอะ
ปล่อยได้ยังไง นี่บ้านนุชนะ
มันจะเป็นบ้านนุชไปได้ยังไง เจ้าของบ้านเขาไม่ตักขี้หาเงินซื้ออาหารให้คนอาศัยหรอกนะนุช เรานี่แหละคือเจ้าของบ้านตัวจริง ทำมาเป็นขู่สำเนียกตัวเองไว้ด้วยนะว่านุชน่ะมันคือทาสส่วนเราอ่ะคือเจ้านาย เดี๋ยวไม่ไล่ออกจากบ้านเลยนะ
Okay.
สำนึกในบุญคุณด้วยที่ให้ชายคาหลบฝนน่ะ ไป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 เลยไปไปเติมข้าว เอาพูนๆชามนะเปิดเปียกให้ด้วย แล้วก็รีบมาหวีขนด้วยล่ะเร็วๆ
เฮ้ยแบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าอกตัญญู ไม่น่าหลวมตัวเอามาเลี้ยงเลยกู น่าจะเอาทรายแมวยัดปากตั้งแต่